อะไรวะน่ะ อยากรู้รุ่นอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ย โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเพตุตะเหมือนเดิมนะทุกคน ก็หลังจากที่ฝนตกมาหลายวันนะก็เลยวันนี้ก็เอารถมาล้างนะครับ สภาพก็ ตอนนี้ก็ดูดีขึ้นมาหน่อยนะ ฝนมันตกเอาจริงๆเมื่อวานก็ไปบางแสนมาก็คือไม่มีโอกาสได้ถ่ายคลิปนะคือแบบเละมากอะ ฝนตกหนัก ตกหนักโคตรๆอะ ก็มาล้างนี่ ถึงจะผ่านไปกี่ปีกี่ปีนะฮะความลั่นก็ยังเหมือนเดิมนะ เนี้ย ลั่นยังได้ใจเหมือนเดิม ถนนก็ยังเปียกๆอยู่นิดๆนะฮะ ก็ยังไม่แห้งมากเท่าไหร่ แต่ก็พอได้อยู่ เดี๋ยวปรับระดับกล้องใหม่เนาะ ระดับกล้องประมาณนี้จะโอเคไหม ต่ำไปไหมหรือว่าสูงไป โอ้ยกระจกก็เป็นลายต่างแล้วกระจกอะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคลิปลงนะครับทุกคนก็คลิปไม่ค่อยมีเลยไม่รู้จะทำอะไรดีนะคอนเทนต์มันก็เป็นคอนเทนต์ซ้ำๆอ่ะ พยายามจะหาอะไรใหม่ๆมาให้ดูแต่มันก็ไม่มีอ่ะทุกคน พี่ก็ทำงานแหละเนี่ย ก็ขี่รถมาทำงาน แค่นั้น ก็ไม่มีอะไร ถ้าจะหาของแต่งเพิ่มใส่รถก็ไม่มีตังค์อีก <laughs> สรุปก็เลยไม่มีคลิปเหมือนเดิมแล้ว หรือว่าจะซื้อท่อใส่ใหม่ดีก็โอ้ยนะ โอ้โห อะไรวะน่ะ อยากรู้รุ่นอะไรอ่ะ รุ่นอะไรอะอยากรู้อะ ทำไมจวดดีจัง บิดหนีผมเฉยอ่ะ เฮ้ยรุ่นอะไรวะ อยากรู้ ตัวพันปะ ทำไมท่อมันสวยสวย อยากรู้จักอะครับ อ๋อท่อนี่ เซลอ้าวมันตัว500หรอ เขาไม่สนใจกูเลยอ่ะ โอ้ อุตส่าห์ผมตามมาทักกันเนี่ยทักไม่ทันเนี่ย ทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ โอ้หน้าแตกเลย <laughs> โอ้อุตส่าห์ขี่ตามมาทักอยากรู้เป็นรุ่นอะไรอะไรวะขี่รถทำไมขี่ก้ำกึ่งแบบเนี้ย เออ ไปแล้วไม่รอผมเลยอ่ะ <laughs> ใจร้ายจริงๆเลย มาทักกันหน่อยก็ไม่ได้จะรีบไปไหนวะเนี่ยอุตส่าห์รีบตามมา เมื่อกี้มันตัวไหนครับตัว CBR 500หรือเปล่า แต่ทำไม มันดูสวยมากเลยอ่ะ โอ้ขอให้เจอคลิปตัวเองนะพี่เดี๋ยวเจอกัน ผมอยากจะทักพี่อยู่พี่ไม่ทักกับผมเลย <laughs> ทำไมใจร้ายอย่างเงี้ยทุกคน ผมอยากจะทักด้วยแต่พี่ไม่ทักเลยขี่ดีอย่างเดียวเลยอ่ะ CBR 500มันก็แรงเหมือนกันนี่หว่า เดี๋ยวกลัวผมวะ ขอพี่เขามาเจอผมแล้วกัน เอาเป็นว่าลง TikTok แล้วกันเนาะ